ขอบคุณทุกคนที่ใช้ M-FLOW จากใจ ขอบคุณที่ให้ดูแลกัน ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร อยากให้มีชีวิต Flow เหมือนกัน สมัคร M-FLOW มีแจ้งเตือนและตัดบัตรได้เช็คประวัติง่ายโหลดใบเสร็จได้ สะดวกสบาย M-FLOW
เฮ้ยเสียงอะไรวะ กูถามว่าเสียงอะไรวะ
เสียงโทรศัพท์ครับ
ของใคร
ของพี่ปะเนี่ย
พี่ไม่ได้เอามาโทรศัพท์เมียยึดไว้
ของหนูเองค่ะ มันแจ้งเตือนตัดบัตรค่า M-FLOW อะค่ะ ช็อตเมื่อกี้ต้องถ่ายใหม่ไหมคะ
อ๋อไม่ต้องละ เมื่อกี้ perfect ละ
เลิกกองค่ะ
โฆษณาเรื่องนี้ก็เหมือนจะ flow ดีนะครับ แต่พี่ผู้ชายคนนี้ เขาดันไม่ flow
มันแจ้งเตือนตัดบัตรค่า M-FLOW ค่า M-FLOW ค่า M-FLOW
ตัดอะไรวะ ทำไมกูไม่ได้จ่าย noti ก็ไม่มีตัดบัตรก็ไม่มี เฮ้ยน้อง ทำไงอะ
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ทำไมเขาเอาพี่มาเล่น
น้องนางเอก ทำไมมันไม่ตัดบัตรวะ กูจะโดนค่าปรับไหมเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย มันไม่ตัดบัตร
ก็มึงไม่สมัครแอป M4 อะฮะ ก็ช็อตจบเมื่อกี้ก็ขึ้นอยู่สแกนสมัครจบ
M-FLOW M-FLOW
กูต้องโฟกัสเรื่องเต้นไงเดี๋ยวหลุด blocking มึงไม่ใช่นักแสดงหนังไง มึงเต้นก็ไม่เป็น
แต่มึงมาถ่ายโฆษณาเขามึงไม่คิดทำการบ้านมาหน่อยหรือไงฮะ ในบีเขาก็เขียนเอาไว้เนี่ยฮะมีแจ้งเตือนค่าผ่านทางเช็คประวัติค่าผ่านทางได้โหลดใบเสร็จได้ตัดค่าผ่านทางอัตโนมัติได้แต่มึงต้องสมัครสมาชิก
ก็กูตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นเชี่ยอะไรก่อนที่ไปซ้อมเต้นมึงขยันจังทำไมมึงคิดว่าตัวมึงเป็น GOT7 World Tour หรือไงอีท่าเต้นงกกแก๊กงกกแก๊กแก๊กเนี่ยงกกแก๊กแก๊กเนี่ยมึงซ้อมจังขับรถไปซ้อมถึงโน่นทุกวี่ทุกวัน กูถามมึงจริงไอ้ที่มึงขับรถไปซ้อมทุกวี่ทุกวันเนี่ยมึงขับผ่าน M4 กี่รอบ ผู้กำกับขอช็อตจบอีกรอบหนึ่งค่ะ
ช็อตจบกล้อง
กล้อง speed
and action
สมัคร M-FLOW มีแจ้งเตือนและตัดบัตรได้เช็คประวัติง่ายโหลดใบเสร็จได้ สะดวกสบาย M-FLOW
จบเจ้าไม่เร้าหรือวิ่ง M-FLOW สมัครสมาชิกเถอะครับ
ยิ้มอะไร
อะไรแล้วก็ยิ้ม
สมัคร จะได้จบ
โอ้ย
สมัครเลย M-FLOW
ว้าย
โอ้ย